หลังจากแล้วต้นที่ 3เนาะพี่น้อง บ่าวเติ้ลก็พามาต่อต้นที่ 4เลยพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อคือเก่าพี่น้อง กับช่องบ่าวเติ้ลบ่าวลาว มีบ่าวเติ้ลบ่าวลาวก็จะพามาเนาะพี่น้อง มาเสียหญ้าออกจากต้นบักนาวพี่น้อง บ่ได้เสียหญ้าโดน เพราะว่าหญ้าขึ้นเนาะพี่น้อง หลังจากที่บ่าวเติ้ลใส่ฝุ่นขี้งัวหยังหั้นนะพี่น้อง พอดีฝนตกนั่นนี่เนาะ พอดีหญ้าครับเริ่มป่งขึ้นเต็ม เริ่มเต็มถังเลยพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเสียหญ้าเนาะพี่น้อง พอดีเป็นบรรยากาศยามแลงเลยพี่น้อง ต้นบักนาวที่บ่าวเติ้ลที่จะสิมาเสียหญ้าเนาะพี่น้อง พู้นหญ้าเต็มที่อยู่พี่น้องเอ้ย พู้นเนาะ กกหญ้า บ่าวเติ้ลก็สิได้คอยเสียเทื่อน้อยเทื่อน้อยเนาะพี่น้อง พู้นเนาะ มันหกหลายเนาะ เนาะพี่น้อง จะเสียเนาะ เสียออก คอยเอาออก เพราะว่าหกหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางชุดแล้วเฮาใส่ฝุ่นเนาะพี่น้อง ใส่ฝุ่นก็เลยอันนี้มาลงพี่น้องเอ้ย หญ้ามันนั่น มันขึ้นบางครั้งพี่น้อง ลกเอาก็ได้พี่น้องเอ้ย คัดขึ้นแน่พี่น้องเอ้ย บัดนี้สิเอาปูแป้งงัวพี่น้อง เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเพราะฝนตกหลายช่วง
เอาเปื้อนเปื้อนเปื้อน
แล้วได้นิดนึงพี่น้อง มาต่อถังที่สองพี่น้อง เนาะ ถังที่สองเนาะพี่น้อง หกหลาย เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง ความแล้วนี่ บักนาวความเป็นหมากเนาะพี่น้อง แต่ว่าพันหลายเนาะว่าซั่นซะ ความเป็นงวดใหม่ ตัวเก่าเบิดแล้วเนาะพี่น้อง พอได้กินเนาะ นี่ ต้นที่สองแล้วแหละ เดี๋ยวต้นที่สามต่อเนาะพี่น้อง มันก็อยากจืดแน่เนาะพี่น้อง เนาะ อยากจืดนะมันซะ เพราะว่าอยากฮกแน่พี่น้อง บ่อนนี้ มันใกล้ป่าเนาะ ใกล้ป่าก็เลยอยากฮกนะ ต้นที่สามเนาะพี่น้อง อยากฮกแน่เด้อ มันใกล้ป่าเนาะ เนาะ โหกไปเนาะ กกบวบ ยอดบวบ ข้างเนาะ เนาะพี่น้อง หลังจากแล้วต้นที่ 3 เนาะพี่น้อง บ่าวเติ้ลก็พามาต่อต้นที่ 4 เลยพี่น้อง โอ้ บักนาวพวมอันนี้เนาะ เริ่มเป็นหมาก หมากบ่ทัน ลูกบ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ได้ว่าเสียหญ้าออกก่อนเนาะ หกท้ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาไปคนละ ไปงัวเนาะ ค่อยเสียไปเนาะพี่น้อง นี่ละหน่อย มดเริ่มขึ้นเด้ สิเอาของมาฉีดมดเลยพี่น้องเอ้ย มดเริ่มขึ้นเนาะ มาพี่น้อง บ่าวเติ้ลก็ความเสียหญ้ากำลังได้แปดถังเนาะ มีแต่มื้ออื่นก็สิได้สานต่อพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเติ้ลจะได้เอางัวเข้าแล้วพี่น้อง มันค่ำแล้วเนาะ เริ่มจะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สิเสียแล้ว นี่เนาะ สิเสียหญ้าแล้ว นี่เนาะ ก็บ่อยากงามปานใดพี่น้อง กกบักนาวเนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะพี่น้อง มีแต่ขี้งัวขี้หยังว่าซั่นซะ บ่าวเติ้ลเอามาใส่งัวอยู่คอกนี่แหละเนาะ พอได้กินมันซะพี่น้อง ก็ซ้ำพอเก็บกินก็ได้อยู่เนาะพี่น้อง นี่ หน่วยมันบ่ทันใหญ่เนาะ กำลังเป็นใหม่ว่าซั่นซะ กำลังเป็นงวดใหม่เนาะ งวดเก่ากินเบิดอะ นี่เนาะ ก็ยังหลายทาง ความเสียหญ้าแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่แล้วดอกพี่น้อง ความเสียหญ้าได้แปดถังเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ว่ามื้ออื่นบ่าวเติ้ลก็สิคอยเฮ็ดต่อเนาะพี่น้อง เพราะมื้อนี้มันก็สิเริ่มค่ำแน่แล้วพี่น้อง ก็สิได้เอางัวเข้าคอกเนาะพี่น้อง ผลงัวไปกินกกไผ่เลย เดี๋ยวสิไปเอางัวเข้าคอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้แหละพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์หรือกะว่ากดแชร์เนาะพี่น้อง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเติ้ลบ่าวลาวเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
เอาเสื้อป่า
ขอบคุณครับ